เกาเหลาเนื้อตุ๋นชามนี้หน้าตาดีมากเลย วันนี้ลุงช้างใหญ่จะมาเอาใจสายเนื้อ พามาเจอร้านนี้เลยก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นผู้กำกับร้านนิสุ เจ้าของร้านคือผู้กำกับท่านนี้ครับ พี่ต่อสุภชาครุฑนาคผู้กำกับมากฝีมือ สร้างสรรค์ผลงานมามากมายก็หลายเรื่องแล้ว แต่สำหรับนี่คืองานใหม่ครับ นั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อดูบรรยากาศการเปิดวันแรกสิ อุ่นหนาฝาคั่ง สิ่งที่ลุงช้างสั่งมาก็คือเกาเหลาเนื้อตุ๋นชามนี้ ลองชิมดูซิว่าจะเป็นยังไงแหมรสชาติน้ำซุปนี่เขาใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ปรุงเล็กน้อยสำหรับความชอบของลุงช้างคือชอบเปรี้ยวกับเผ็ดนิดนึง ก็เลยปรุงเข้าไป แล้วก็ <laughs> ไม่ต้องบอกว่าอาการเป็นยังไงนะครับ ดูการกินก็รู้ว่ามันอร่อยขนาดไหน ถึงกับต้องมีสั่งเบิ้ลข้าวเลยนะฮะ
ขอบคุณพี่ช้างนะครับ วันนี้ได้มาเยี่ยมเยียนร้านเปิดวันแรกครับนะครับ ก็ยังขลุกขลักนิดหน่อยนะต่อไปจะดีขึ้น ขอมากินกันเยอะๆนะครับนะอร่อยนะครับ ถามคนนี้ได้เลยอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
ปากมันแล้วครับ ปากมันแล้วครับ ต่อไปพี่ต่อก็ไม่รับงานกำกับแล้วนะครับ
อ๋อรับครับผมรับครับรับอยู่ฮะยังรับอยู่ครับ
ยังรับอยู่นะครับยังรับอยู่นะครับ โอเค
นะ ทำให้ผมตกงานไม่ได้นะ
ครับผม
โอเคครับพี่
ครับขอบคุณครับ
เอาแห้งเลยมาเดี๋ยวน้ำ
ที่จาก switcher มาเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ
ต้องทำเลยต้องทำ
รู้สึกไงครับจากมือกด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 ต้องมาตักตักจ้วงจ้วง
โอ้ยคนละอย่างเลยคนละ feel คนละ feel แต่คล้ายๆกันขยันก็ได้เงิน เออ
เล่าสูตรหน่อยครับว่าได้สูตรมาจากไหนอะไรยังไง
อ๋อสูตรจากพ่อครับพ่อเคยขายก๋วยเตี๋ยวตอนสมัยเรียนก็ช่วยช่วยพ่อก็จำมาครับ
ก็ต้องบอกซะก่อนนะครับว่าปกติลุงอะไม่ค่อยได้กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเท่าไหร่นะฮะเพราะรู้สึกว่ามันย่อยยากแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็คือพี่น้องเพื่อนฝูงในวงการบันเทิงนะครับก็ได้เปิดร้านก็เลยลองมาชิมดูก็จะบอกว่า อร่อยใครว่างนะครับมาทานได้เลยนะฮะร้านนี้นิสุอยู่ที่รามคำแหง118นะครับอ้อลืมบอกไปถ้าเกิดว่าใครจะสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อห้ามสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับที่นี่ต้องสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น หลักฐานชัดขนาดนี้อย่าลืมนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเวลาเปิดทำการก็คือ 10 โมงถึงเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วอาจจะลื่นไหลไปได้นะฮะใครว่างก็เชิญชวนมาที่ร้านนี้เลยนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนิสุอยู่รามคำแหงซอย 118 ครับ